ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผม SC DAYs ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเวลตัน Bernardo silva จากคัพพิชั่นของ Manchester City นะครับโอเคก่อนอื่นก็ไปดูกันก่อนเลยนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคครับ stat ที่เด่นๆนะครับก็มีการทำเกมรุกนะครับอยู่ที่ 92 นะครับแล้วก็ ball control ครับแล้วก็เรื่องการเลี้ยงครับแล้วก็การยิงฟรีคิกครับอยู่ที่ 99 99 แล้วก็ 99 นะครับถือว่าสูงถือว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เรื่องการจ่ายบอลครับก็การจ่ายบอลสั้นเนี่ยดีนะครับการจ่ายบอลยาวก็ดีนะครับอยู่ที่ 94 นะครับแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ครับอยู่ที่ 91แล้วก็ลูกโค้งครับอยู่ที่ 88 สปีดอยู่ที่ 88 การออกตัวอยู่ที่ 93 นะครับแล้วก็ balance ครับอยู่ที่ 98 ครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ 95 นะครับ แล้วก็มาดู skill กันก่อนเลยครับว่า มีอะไรบ้างครับก็จะมีเป็น Marseille turn นะครับแล้วก็ Sombrero ครับ cut behind and turn นะครับ แล้วก็มี inside bounce ครับแล้วก็ outside curling นะครับ มาในสไตล์การเล่น creative playmaker ครับก็ถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับกองกลางตัวรับนี่ก็เล่นได้ครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนเห็นนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะขอจับทาง Bernardo silva เนี่ยมาเล่นทุกตำแหน่งเลยนะครับว่าค่าพลังจะลดไปเท่าไหร่นะครับโอเคไปดูกันเลย ครับตำแหน่งแรกผู้รักษาประตูก็แน่นอนครับอยู่ที่ 40 แน่นอนนะครับ นะครับแบ็คขวาก็อยู่ที่ 83 นะครับก็ถ้าใครไม่มีแบ็คขวาจริงๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับกองหลังครับอยู่ที่ 58 นะครับแบ็คซ้ายอยู่ที่ 83 นะครับกองกลางอยู่ที่ 86 นะครับกองกลางตัวรับอยู่ที่ 92 นะครับส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอขึ้น insert เอาไว้นะครับโอเคก็ไปดูกันเลยนะ insert จะเป็นอะไรโอเคไปดูกันเลย โอเคครับก็หลังจากได้ดู insert กันแล้วเนี่ย AMF เนี่ยจะอยู่ที่ 98 นะครับค่าพลังเท่าเดิมเลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ เก่งนะครับถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับโอเค แล้วก็มี Second Striker ครับอยู่ที่ 86 นะครับ แล้วก็จะมี Left Wing Forward ครับหรือว่า LWF ครับอยู่ที่ 94 นะครับ โอเคครับผมขอเล่นกับบอท4ดาวนะครับโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับโอเคไปดูกันเลย ก็บอลอยู่ที่ทางเลโอเนลเมสซี่นะครับ ครับผมขอเข้าสู่ในรายละเอียดเลยนะครับก็ทาง Bernardo silva เนี่ยตอนนี้อยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ ถือว่าเป็นนักเตะที่อยู่กับแมนซีเนี่ยนานมากๆนะครับแล้วก็อายุเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ทาง Bernardo silva เนี่ย เป็นนักเตะที่ค่อนข้างตัวเล็กมากๆนะครับก็ถือว่าเสียเปรียบในเรื่องของ ส่วนสูงเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียเปรียบมากๆส่วนเรื่องที่ไม่เสียเปรียบเลยเนี่ยก็คือเรื่องความขยันแล้วก็เรื่องความเร็วนะครับถือเป็นนักเตะที่ ไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องพวกนี้นะคะเพราะว่า ทุกอย่างดีหมดนะครับในเรื่องของการทำเกมรุกหรือว่า เรื่องในเกมรุกเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ ดีจริงๆนะครับดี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 ทุกอย่างจริงๆแหละครับ เอาละครับบอลอยู่ที่ทางเบเกนบาวเวอร์ครับ ครับลูกนี้ทางเทนเนอร์เซนเดอร์อาโน ครับเดอะบรอยเอาเลยครับลูกนี้ Bernardo silva นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ หลายๆคนเนี่ยชอบใช้นะคะเพราะว่า คือ ถ้าใครเล่นเมสซี่เนี่ยถือว่า คนทุกคนที่เล่นเมสซี่เนี่ยเขาจะไม่มีทางเลี้ยงกลับไปถึงสุดเส้นแล้วก็เปิดนะครับเขาจะเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ยิงนะครับ Bernardo silva ก็เหมือนกันนะคะสไตล์การเล่นคล้ายๆกันด้วยนะครับก็ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ Bernardo silva เปิดนะอยู่ที่90นะครับเรื่องการเปิดเนี่ย โอเค มาครับลูกนี้เปิดแม่นไหม ครับลูกนี้เปิดไปที่ทางเจ้าฟิลิกที่โมงโหลูกนี้ไม่ถึงครับมาครับลูกนี้ Bernardo silva อีกรอบ Bernardo silva ให้ที่ทางเดบิดลาบาครับมา ลูกนี้โอ้โหควายมาแล้ว Bernardo silva ที่ซัดโอ้โห ฉลับเลยครับ เรื่องการจบสกอร์เนี่ยอยู่ที่91นะครับก็ถือเป็นนักเตะที่จบสกอร์ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ข้อเสียก็จะมีเรื่องที่ผมพูดไปแล้วก็คือความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เรื่องส่วนสูงอะไรพวกนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ข้อเสียมากๆเลยนะครับ แล้วครับ มาดูเตะมุมกัน ครับเปิดครั้งที่2ของทาง Bernardo silva ครับก็เปิดไปที่เดิมแต่ว่าคนโอ้โหลูกนี้ ครับดูเหมือนจะ ในกรอบจะมีฟาวล์เลยครับโอเค ทาง Bernardo silva เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ ถ้าใครได้ใช้เขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ มีความเร็วสูงมากนะครับ แล้วก็เรื่องการเลี้ยงเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดูครับเนี่ยครับคือเป็นนักเตะที่ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเลือกใช้จริงๆนะก็ถ้าใครเปิดได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยดีกว่าซาร่าด้วยซ้ำนะครับอันนี้ในความคิดผมนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้าใครเล่นแผนที่ 4-1-2-3 นะครับเล่นกลางลูก2คนเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะเอาเมสซี่เนี่ยมาเล่นทาง LWF ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะครับเพราะว่าค่าพลังเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ทำให้ฝั่งขวาเนี่ยไม่รู้จะเอาใครนะครับก็ถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เป็นทาง เมสซี่อยู่เดิมนะครับแต่ว่า ถ้าคุณสุ่มได้ Bernardo silva หรือโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า2คนนี้เนี่ยมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับทางเลโอเนลเมสซี่นะครับยิ่ง Bernardo silva เนี่ยเหมือนกับเมสซี่ที่เปลี่ยนชื่อเลยนะคะประมาณอย่างนั้นเลยนะ ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับทาง Bernardo silva เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสรุปนะครับว่าทาง Bernardo silva เนี่ยทำเวลตันคุ้มไหมนะครับโอเคก็ไปดูกันเลยนะคะว่าทาง Bernardo silva เนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับโอเคไปดูกันเลย ก็หมดไปประมาณ 2.5 ส่วนจาก 10 ส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ฟิตมากๆนะครับ โอเคครับก็ไปดูต่อขึ้นหลังกันเลยนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคครับลูกนี้บอลอยู่ที่ทาง เกเกซันเลยครับครับเปิดยาวๆมาโอ้โหติดทางเดอริกแล้วครับ นะครับลูกนี้เดียโก้มาราโดน่า เอามาราโดน่าฝากให้ที่ทางเบนาร์ดครับ Bernardo silva เอาอะไรครับโอ้โหชิงเอาโห Bernardo silva ยังได้เลยครับ นี่ครับเลี้ยงตัดเข้าในเลี้ยงตัดเข้าในแล้วลูกปั่นเนี่ยอยู่ที่88นะครับแต่ก็ยิงได้อยู่ดีนะครับดูครับโอ้โห โอ้โหนี่ คือผมเชื่อนะครับประมาณ 80-90% นะครับต้องเล่นเข้ามือแน่นอนนะครับเพราะว่าดูครับ เนี่ยก็ถือว่าเล่นง่ายๆเลยนะครับเล่นง่ายมากๆนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติใครได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโอเคถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ครับลูกนี้บอลอยู่ที่ทางเกเกซันเลยครับ ครับลูกนี้ให้แล้วยังไง เอาละครับลูกนี้เฮนดิกสันครับ ครับลูกนี้วาทามาโอ้โหตีทาง ตะบิดลาบาครับมาครับลูกนี้เปลี่ยนแกนโอ้โหเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ เอาละครับลูกนี้โอ้โหติดมาที่ทาง วาทามาครับเปิดเลยครับเปิดเปิดเปิดโอ้โห มาครับลูกนี้เดอริกยังโหม่งได้แล้วแฮนสันครับ แฮนสันลูกนี้ให้ที่ทาง แฮนสันอีกรอบนึงนะครับมาครับลูกนี้กลับมาที่ทางเฮเดสันโอ้โหลูกนี้ โอ้1-1เลยครับโอ้โหลูกนี้ มาครับลูกนี้ทางเบอร์นาร์โดน่าครับลูกนี้ Bernardo silva ได้สวนเลยครับครับลูกนี้ฝากบอลกับทางโรนัลโดก่อนครับ ครับเหมือนจะมีเควินเดอบรอยนั่นแหละครับเควินเดอบรอยเอาแล้วครับ เดอบรอย ค่อยๆเล่นไปครับลูกนี้ มาครับลูกนี้เจ้าฟิลิกลูกนี้ที่ทางเลี้ยวน้องเมสซี่ซัดโอ้โห โอ้โหบอลฉลับเลยครับ มาครับโอ้โหเปิดย้อนโอ้โห ลูกนี้ Bernardo silva ปั่นโอ้โห ลูกนี้นี่ โอ้โห ถือว่าพลาดเลยฮะสำหรับทาง Bernardo silva เนี่ย โอ้โห ผมเอียงเยอะเกินไปอะไรครับ ก็เปิดมา ลูกนี้ ที่ทางเบเกนบาวเวอร์ ก็ลูกนี้บาราโน่าเดียโกมาราโดน่าครับเอาครับลูกนี้ออเซนอาอะไรครับมาลูกนี้ เข้ามือของทาง มาร์คอันเดอร์แทสเตเกนแล้วครับ ครับเทนเซนเดอร์อาโนอาอะไรครับ มาลูกนี้ Bernardo silva ยังทันครับ ยังทันอยู่แล้วเลี้ยงตัดเข้าในครับเลี้ยงตัดเข้าในลูกนี้เมสซี่ล็อกโอ้โห จบเกมนะครับโอเคก็ผมขอสรุปเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ผมจะสรุปทุกประเด็นนะครับเรื่องการอัปเดตอะไรพวกนี้นะครับก็ขอบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มทั้งมุมมองของการอัปเดตแล้วก็มุมมองของการเล่นทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าถึงพออัปเดตแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น base player นะครับแต่ว่า base player ค่าพลังก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะครับ ก็ทาง Bernardo silva เนี่ยถือว่าเล่นหลายตำแหน่งจริงๆนะครับแล้วก็ พอมาเป็น base player เนี่ยค่าพลังก็ อยู่ที่ 94 นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าใช้ข้อคิดแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย หากผิดพลาดไม่ว่าเรื่องข้อมูลที่รีวิวหรือคำพูดใดๆต้องขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยขอบคุณมากนะครับ